เรื่องที่ สิบเอ็ด ประตูห้องแล็บ ตอนนั้น ฉันทำงานเป็นนักศึกษาฝึกงานในห้องแล็บชีวเคมีเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่นั่นเงียบสงบมาก โดยเฉพาะช่วงดึกๆ วันหนึ่ง ฉันต้องอยู่ทำงานต่อจนถึงเที่ยงคืน เพื่อทำการทดลองให้เสร็จ ทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงแกรก เหมือนมีใครเปิดประตู ฉันเงยหน้าขึ้นมองไปที่ประตูห้องแล็บ มันเปิดออกช้าๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ฉันคิดว่าลมอาจจะพัด แต่ประตูนั่นหนักมาก ลมคงไม่สามารถเปิดมันได้ง่ายๆ ฉันเดินไปปิดประตูแล้วกลับไปทำงานต่อ ไม่นานนัก เสียงเดิมก็ดังขึ้นอีก แกรก คราวนี้ประตูเปิดกว้างกว่าเดิม ฉันเริ่มรู้สึกขนลุกซู่ ฉันตัดสินใจเดินไปดูให้แน่ใจ แต่ก็ไม่พบใครเลย มีใครอยู่ไหม ฉันถามออกไป เสียงของฉันสั่นเครือ ไม่มีเสียงตอบรับ ฉันรีบเก็บของและออกจากห้องแล็บทันที ตั้งแต่วันนั้น ฉันไม่กล้าอยู่ทำงานในห้องแล็บนั้นคนเดียวอีกเลย ฉันเชื่อว่าอาจจะมีใครบางคน หรืออะไรบางอย่าง ยังคงวนเวียนอยู่ในห้องแล็บนั้น บางทีอาจจะอยากให้เราได้รู้ถึงความลับที่ถูกซ่อนไว้ภายในการทดลองอะไรสักอย่างก็เป็นได้